เอาเชิญ ผู้ที่ได้ผ้าแล้วขึ้นมาด้านบนได้เลย
สำหรับ ช่างภาพนั้นขออนุญาตให้ที่มีบัตรแค่นั้นนะที่ส่วนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องขอให้ลงมาด้วยนะขอทำความเข้าใจกับ
เอา
พระเจ้าหน้าที่ด้วย
จากนั้นก็วางด้านขวาง ยืนยืนยืนตรงนี้ตรงนี้ นิมนต์กัน ขอโอกาสแป๊บหนึ่งครับผม ขอโอกาสแป๊บนึงครับ กราบนิมนต์นะผม
นิจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
จุดที่สองขอเจริญพรนายมานพมาดลผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง นายมิตรชัยศรีนาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม นายสุรพลศรีลาพันธ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปด นายศักดิ์ศรีกรุณพันธ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้า นายวิจิตรชัยศรีกำนันตำบลกุดแห่ได้ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเจริญพร
เมื่อท่านได้ยินเสียงประกาศแล้วขอให้รีบออกมาเลยนะเพื่อจะได้รวดเร็ว
สำหรับรายนามพระมหาเถระที่จะเป็นองค์พิจารณาพระไตรบังสกุล ชุดที่สองนะครับ ขอกราบอาราธนานิมนต์พระครูวินัยปัญญาคุณ เจ้าคณะอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี รูปที่สองหลวงพ่อประสิทธิ์ติดสวังโส วัดป่าบึงโดนจังหวัดกาฬสินธุ์ รูปที่สามพระครูยุตตธรรมานุศาสตร์วัดป่าศรีสว่างจังหวัดสกลนคร รูปที่สี่พระครูเมตตาจิตติคุณรองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีธรรมยุทธวัดสันติกาวาสจังหวัดอุดรธานี
ถือถือไว้ก่อนเลยยับออกมาจังหน่อย
รูปที่ห้าพระครูวิทูลธรรมนิเทศ วัดป่าภูธรพิทักษ์จังหวัดสกลนคร ขอกราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพครับ
เอาเอาเสียบไว้เสียบ ทอดทอด วางด้านขวางเด้อ อ่ะ อ่ะไว้ นิมนต์ทางทางนี้ นิมนต์ทางนี้ ที่สองก็ได้ก็หน่อยที่สอง
อนิจจาวตสังขาราอุปาทาวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโค
ชุดที่สามขอเจริญพรคุณโยมสุขสันต์โพธิวัฒน์ คุณไพศักดิ์หงศรีสุวรรณ นายณัฐพงษ์เมนตั้งตระกูล คุณพ่อบุญศรีรวมธรรมคุณตวัชชัยบิณฑบาตได้ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเจริญพร
ผู้ที่ได้ฟังรายนามก็ขอให้ออกมา เพื่อที่จะได้รับผ้าขึ้นมาทอดบนจิตกาธาน อีกสองท่าน อีกสองท่าน ประกาศชื่ออีกครั้งหนึ่งครับ
คุณสุขสันต์โพธิวัฒน์คุณไพศักดิ์หงศรีสุวรรณ
เดิน
นายณัฐพงษ์มินตั้งตระกูลคุณทวัชชัยบิณฑบาตคุณพ่อบุญศรีรวมทัน ได้ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเจริญพร
สำหรับรายนามพระมหาเถระ ที่จะเป็นองค์พิจารณาพระไตรบังสกุล รูปที่หนึ่งขอกราบอาราธนานิมนต์พระครูสิทธิศิรสังวร วัดป่าถ้ำม่วง จังหวัดอุดรธานี รูปที่สองพระครูสุชีพภาวนา วัดป่าโนนนิเวศอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานี รูปที่สามพระครูสถิตธรรมคุณ เจ้าคณะอำเภอเริงนกทาไทยเจริญ วัดสุมังคดารามจังหวัดยโสธร
ให้พร้อมก่อนค่อยทอด
รูปที่สี่หลวงปู่เฉลิมอภิวันโนวัดป่ามหาวันอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร รูปที่ห้า
เอาวาง
หลวงพ่อโยทิตะธัมโม วัดซับบาดาลอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ขอกราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพครับ
อ่ะวางวางแล้ววางวางแล้ววาง อ่ะเชิญทางนี้ ยืนยืนทางนี้ อ่ะยืนทางนี้ทางนี้ทางนี้ ยืนนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยววางให้
พระครูสิทธิศิรสังวรพระครูสุชีพภาวนา พระครูสถิตธรรมคุณ หลวงปู่เฉลิมอภิวันโน หลวงพ่อโยทิตะธรรมโมนะครับ ห้ารูปนะครับ
เอาเอาได้ครับผม ให้ผู้เฒ่าตรงกลางก็ได้ ครับเมื่อพร้อมแล้วกลับอาราธนานิมนต์ครับ จับให้ครับจับขา
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังโอปัสสโมโสโค
พระจุติทีให้ขอเจริญพร รองศาสตราจารย์นายแพทย์พิสารไม้เรียงโรงพยาบาลศรีนครินทร์ศาสตราจารย์แพทย์หญิงรัตนวดีนคร โรงพยาบาลศรีนครินทร์รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นคุณจิตราเชื้อวนิช ท่านธินกรสุใส อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรได้ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเจริญพร
สำหรับรายนาม พระมหาเถระที่จะเป็นองค์พิจารณาพระไตรบังสกุล ขอกราบอาราธนานิมนต์พระ